แล้วครับผมก็สวัสดีครับผมมีพาแนลมาแจกเหมือนเดิมนะครับผมโอเค ก่อนอื่นก่อนทุกคนจะไปโหลดพาแนลนะฮะให้ทุกคนกดตรงรูปสมุดนะ โอเคครับผมเนี่ยกดตรงรูปสมุด หลังจากนั้นให้ทุกคนกดสีฟ้าแล้วก็เอาตัว เอ็น สามสิบสอง เข้ามานะครับผม อ่าเลือกตั้งค่าตามใจเลยตรงนี้นะครับผม อ่าหรือว่าจะตามผมก็ได้แล้วแต่สเปคคอมทุกคนจะรับได้นะฮะ โอเคผมแต่ว่าผมไม่โหลดนะเพราะว่าผมใช้อยู่คือ เอ็น สามสิบสอง โอเคหลังจากนั้นทุกคนมาตั้งค่า setting นะครับผมให้ตามผมเลย กดตรงรูปฟันเฟืองนะครับผมเนี่ย ให้ทุกคนกดเข้ามาว่า phone ให้เลือกเป็น อาร์ โอ จี สองครับผมตรงนี้นะ โอเคครับผมหลังจากนั้น กด save แล้วก็กดมาตรง Advanced ให้เปิดด้านบนสุดครับผมที่มีเลขห้าห้าแล้วก็เปิดตัวกราฟิกครับผมให้เป็น Performance นะ โอเคหลังจากนั้นทุกคนก็ตรงนี้ให้เป็นเอ่อ High Performance เหมือนกันครับผม โอเคครับผมแค่นี้นะ เนี่ยตามนี้ครับผม อ่าหลังจากทำตามนี้ ให้ทุกคนไปต่อไปคือ เอ่อ ไปพิมพ์ตัวนี้ครับผมเนี่ย พิมพ์คำว่า run แล้วก็ตามนี้เลยครับผม โอเคแล้วก็กดโอเคมากดแล้วก็กากบาททิ้งเลยครับผม อ่ะ แล้วก็ทุกคนกด ปิดให้หมดเลยครับผมแอนตี้ไวรัสนะตรงนี้เข้าตามผมเลย แล้วก็กากบาททิ้งไปแตกไฟล์ฮะ โอเคผมแตกไฟล์ออกมาเลย หนึ่งครับผมแตกไฟล์ไฟล์ทุกตัวคือหนึ่งโอเค อันนี้ผมได้แตกไฟล์แล้วผมก็จะกดไป ให้ทุกคนกด run admin นะครับผมเนี่ย run administrator เนาะ ก็กดแยกไป โอเคอันนี้เป็นรหัสเก่าโอเคนะ รหัสในคลิปครับผมดูคลิปให้จบนะจะได้รหัสไป หลังจากทุกคนใส่รหัสได้กดเข้าว่า อินตัวนี้ครับผมเนี่ยมาล็อกอินตัวนี้ครับผมรอนะครับผมหลังจากนั้นอย่าเพิ่งเปิดนะ ให้ทุกคนไปเข้าโซน ไปเข้าโซนนะเพื่อจะ ทำการเปิดหรือว่าตั้งค่าถัดไปนั่นเอง โอเคเนี่ย รอสักครู่นะครับผม เพราะคอมไม่ได้แรงมากนะครับผมนะ โอเคหลังจากเข้ามาครับผม เราทำอะไรเสร็จหมดแล้วให้เรามาเริ่มเปิดพาแนลกันเลย ตัวแรกครับผมให้เป็น เอฟ สอง นะ โอเคครับผมแล้วก็กด เอฟ สอง กลับมา ตัวที่สามเป็น เอฟ สิบสอง นะเป็น สิบสอง ครับผมโอเค หลังจากนั้นรอให้มีเสียงครับผม ไม่มีเสียงไม่ได้นะ โอเคครับผมรอนานนานนะครับผม เพราะว่ามันยังทำการประมวลผลอยู่นั่นเอง โอเคเดี๋ยวซื้อปืนรอเลย เอาเป็น พี ห้า แล้วกันเนาะ อ่าติดแล้วทุกคนเห็นปะถ้ามีเสียงก็ถือว่าติดถือว่าโอเคเลยอะเล่นได้นะครับผมอ่าดูดหัวตัวนี้เป็น หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับผมไม่ได้ดูดเวอร์นะมีขาวมีแดง น่าจะขาวก่อนแดงอะเห็นปะ เนี่ยครับผมมีขาวแดงการดูดหัวเนียนๆอ่ะ อ่าตัวนี้สามารถเล่นรหัสหลักได้นะผมตอนนี้ผมก็ยังไม่เล่นเซิร์ฟนอกอยู่นะรหัสไม่ได้ตัด โอเคครับผมเนี่ยดูดหัว เห็นปะมันดูดหัวแค่ หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ครับผมมันก็ไม่ได้เวอร์อะไรครับผมเนี่ย เอาไปเล่นรหัสหลักได้เลยครับผมขายค่าห้องสามสิบร้อยบาทดูดหัวคมๆเอ่อ เนี่ยปะวนสับคมๆก็ดูดอ่ะ อ่าต่อมาครับผมไปเปิดมองกันเลย ตัวที่สามคือปิดแบบไม่ให้ดูดหัวครับผมเนี่ยเนี่ยให้แบบมันโดนตัวครับผมเนี่ย เนี่ยแบบ แบบเราไม่เปิดพาแนลครับเนี่ยเราปิดดูดหัวไปละเอาแค่มองหรือว่าอะไรก็ได้ อ่า เรามาปิดกลับครับก็จะทำการดูดหัวเหมือนเดิมครับผมเนี่ย โอเคนะเดี๋ยวผมยิงให้ดูแดงเลยรอบนี้ เนี่ยมา เนี่ยครับผมก็จะดูด บนหรือว่าด้านล่างคนเล่นไปแบบยังไงอะให้มันเนียนมาก อันนี้ไม่ต้องทำอะไรมันนะครับผม กด อันนี้เป็นสไนด์ลองอันนี้คือมองนะครับผมให้กด Task Manager ขึ้นมาก่อนครับผมอ่าลากมา ให้กดมันขึ้นเป็นตัวเลขหนึ่ง สอง สามก่อนครับผมนี่รอครับผม ตรง Task Manager ให้เป็นขึ้นหนึ่ง สอง สามแล้วมีเสียงดังนะครับผมถ้ามีเสียงคือโอเคเล่นได้เลย ค่อยเปิดตัวตัวอื่นเนาะ รอสักครู่ครับผมนานหน่อย โอเคครับผมเนี่ยปะ เนี่ยเนี่ยมีตัวเลขแบบนี้ก็ให้มีเสียงก็ให้มันหายไปอ่ะถือว่าได้ครับผม ในตอนนี้ก็ต้องรอสักครู่โอเคครับหลังจากมีเสียงกากบาทที่ไม่เลยเปิดตัวอื่นเนี่ยปะเส้นมองก็มาละ โอเคครับใคร ถ้าใคร อยากให้ดูดเวอร์ก็แบบเปิด สองสาม อันนะครับผมอันนี้ ผมให้มันดูดแค่ สัก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ พอนะ เพราะว่ารหัสตัวนี้ก็เป็นผมจะปั้นแรง นี่อันนี้คือดูดเวอร์นะตรงนี้ ปิดไป โอเคครับผม หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้ว เนี่ยดูดหัวคมครับผม ถ้ามัน ดูแล้วผมเวลาเรายิงมันจะขาวก่อนเนี่ยมา ขาวแล้วค่อยแดง แบบ เลือดศัตรูเหลือน้อยแล้วมันมันจะเด้งขึ้นหัวเลย เลือดเราจังประมาณห้าหกสิบอะไรนะ น่าจะเข้าใจกัน เอาไปดันแรงใหญ่ดันแรงทีทีวันเดียวขึ้นแกรนมาสเตอร์ฮะ โอเคครับผม ตอนนี้มีแจกตลอดครับผม ของมือถือมันยังไม่ผ่านนะทุกคนผมใช้เมื่อวานอะยังมีการติดดำผมก็เลยไม่ไม่เอามาแจกครับแต่ว่าทุกคนจะเอาก็ได้ครับผม เป็นของ Android iOS แต่ว่าห้ามเล่นรหัสหลักนะมือถืออาจจะโดนแบนได้ครับ ส่วนใหญ่จะติดดำอ่ะ เดี๋ยวมาซื้อสไนกันดีกว่า เอาเป็นปืนพิเศษเนาะครับ เดี๋ยวสายไฮไลท์บอกไม่ติดหัวโอเคสไนครับผมเดี๋ยวจะสอนเปิดสไนล็อก อ่า เปิดไปได้เป็นที่อะไรเกมบั๊กอะ แป๊บนึงทุกคน อ่าได้ละ เกมกากทุกคน โอเคครับผมอ่าอันนี้ยังไม่เปิดก็ยังไม่ติดครับผมลากมาฮะมาหน้าแรกเลยด้านขวามือฮะเปิดตัวแรกไป อันนี้มันค้างไม่เป็นไรครับผมรอครับผมทำค้างอย่าไปกดนะเดี๋ยวมันจะเด้งออก รอครับผม อย่าไปทำอะไรมานะครับผมมันก็รอให้มีเสียงก็จะเล่นได้ปกติเลย ยังไม่ติดนะครับผมเนี่ย รอสักครู่ คือตัวมองดีมากโอเคครับผมตอนนี้ก็ได้ละเนี่ยมา ดูดแบบนี้เลย อันนี้ดูดเวอร์ครับผม ถ้าไม่อยากจะดูดเวอร์ก็เปิดเปิดให้หมดอ่ะเดี๋ยวผมจะสอน โอเคไม่อยากเวอร์ก็เปิดไปอีกครับผมตัวที่สอง รอฮะ รอสักครู่นึงครับผมเดี๋ยวก็ได้ละให้ เอฟ พี เอส ปกติ เปิดตัวที่สามมาแล้วก็เปิดเปิดอีกครั้งนะครับอันนี้คือสับเร็วก็ไม่เวอร์นะครับผม แบบ ต้องมีเล็งด้วยนะครับผมถ้าเปิดแบบนี้แต่ว่าไม่มีเล็งก็ดูดอะ ถ้าเล่นแรงใหญ่ยังไงมันก็เจอทีละคนสี่คนนะอย่างมากใช่ปะ มันก็ดูดอยู่แล้ว แต่ว่าเข้าไปโซนนี่ก็มันเยอะนะครับผมมันต้องได้เล็งนิดนึงนะ ถ้าไม่อยากเล็งแบบก็ต้องปิดตัวที่สามไปให้มันดูด เวอร์เวอร์ ถ้ากระโดดมันจะเข้าหัวนะครับผมถ้าทุกคนกระโดดถ้าอยากยิงเนียน ทุยถ้าอยากยิงเนียนจริงๆก็คือแบบ ไม่กระโดดอะ ยืนยิงนิ่งๆอะมันก็จะโดนกี่ตัวนะฮะแต่ว่ามันจะสองนัดแตก แล้วแต่ skin ปืนทุกคนด้วย โอเคครับผมเนี่ยปะมอง พาแนลค่อนข้างดีครับผมตอนนี้อัปเดตมาดีละ อย่าลืมครับผมตัวแก้พาแนลผมทิ้งลิงก์ให้หมดนะนะ ถ้าใครไม่ได้ก็เข้าดิสมาก็ทักหาผมครับผมผมจะเข้าห้องสอนให้ ถ้าผมว่างนะแต่ว่าผมน่าจะว่างตลอดแหละ รบกวนได้ฮะ ผมสอนเต็มที่อยู่แล้ว เนี่ยผมดูหัวนะสายไฮไลท์แบบเอาไปยิงไฮไลท์อ่ะ มันจะโดนตัวนั่นจริงอ่ะเนี่ยไปทุกคน มันแบบ มันเนียนอ่ะยังไงก็เนียน แต่ถ้าไม่อยากให้มันโดนหัวไม่ก็หัวเลยคือปิดไปอะทุกคน ตัว เอฟ สอง ด้านบนมันจะแบบเวอร์เวอร์ไปเลย เวอร์แบบเหี้ยๆเหมือนโปรอะ แต่รหัสบินผม มันไม่บินนะผมแต่ว่าน่าจะติดดำถ้าโดดเยอะแต่ว่าเปิดแค่ผมเนี่ยอัตราการยิงหัวมันจะไม่ขึ้นนะครับ มันก็เลยไม่โดนเนาะ โอเคแนะนำมาตามผมดีกว่าจะปลอดภัยสุด ว่าผม test มาได้ ตอนนี้น่าจะ สองสามเดือนนะครับผมก่อนจะมาลงคลิปแจกนะ โอเคฮะ เปลี่ยนปืนแป๊บนึง เอาเป็นสกาไหมสายแรงใหญ่แบบระยะอย่างเงี้ย นี่ครับผมก็แดงอ่ะ อันนี้สามารถเปิด ตั้งค่าจอได้เลยเปิดแบบ stream อ่ะแบบไม่ไม่ไม่อะไรเลย โอเคฮะทำไมล็อกก็ สกายิงหัวอย่างเงี้ย โอเคฮะ โอเคครับผม ยิงไป โอเคครับผมผมก็ประมาณนี้นะผมวิธีเปิดนะ อ่ะลากพาแนลมาเปิดตามนี้ครับผมหนึ่งสองสามสี่เนี่ยเห็นปะ โอเคแผงที่สองไม่ต้องทำอะไรมันตัวที่สามเปิดตามนี้ฮะ โอเค ส่วนตัวที่สี่คือเปลี่ยนเปลี่ยน ธีมของพาแนลให้เป็นสีโน้นสีนี้เนี่ยปะ เป็นสีแดงสีดำอะไร เนี่ยผมโอเคฮะ โอเคครับผมแค่นี้ฮะ ไปแล้วครับผมบาย